หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่156จื่อเฉินถูกยาพิษ หลีโม่ส่ายหน้า เขาน่าจะไม่ได้ทำเรื่องพวกนั้นนะ หลีโม่ไม่ได้แก้ตัวแทนเซี่ยวห้วยจุน และเรื่องที่เบ่งอำนาจใจกลางถนน ไม่ใช่คนอายุอย่างเขาจะทำ โดยเฉพาะจวนเฉินเซี่ยวก็มีชื่อเสียงไม่ดีอยู่แล้ว เขาไม่ทำเรื่องโง่ๆเช่นนี้หรอก ซูชิงมองนางและยิ้มเย็นชา เขาเป็นคนทำนั่นแหละ แน่นอนถ้าเปลี่ยนเป็นเวลาปกติ เขาก็แค่จะตักเตือนสองคำ แต่วันนั้นซีเมินเสี่ยวเยี่ยอยู่ตรงหน้าเขาพอดี อะไรนะ หลีโม่รู้สึกอึ้งมาก เจ้าบอกว่าเขาตั้งใจเบ่งอำนาจต่อหน้าซีเมินเสี่ยวเยี่ยงั้นเหรอ เพื่อให้ซีเมินเสี่ยวเยี่ยดีใจงั้นเหรอ ใช่สิ ก็คือบอกเป็นเชิงให้ซีเมินเสี่ยวเยี่ยรู้ว่าแม้ชื่อเสียงเขาจะไม่ดี แต่เขายังเป็นเฉินเซี่ยว ถ้าตระกูลจิ้นโกกงปองดองกันด้วยการมีพิธีแต่งงาน ต่อไปก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น ซือถูเย่พูดเสียงเรียบ หลีโม่มองเขา ดูแล้วเรื่องนี้เขารู้มาตลอด แต่กลับไม่บอกกับนาง ความจริงคือช่วงนี้แม้นางจะมาตำหนักทุกวัน แต่สองคนเหมือนไม่เคยพูดอะไรกันเลยสองคน และเขาก็ไม่เคยพูดเรื่องจวนเฉินเซี่ยวเลย มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นคือให้เซียวโท่ไปทำร้ายเซี่ยวห้วยจุน ยังมีอีกเรื่องข้ายังไม่เคยบอกกับเจ้า เจ้าให้อ๋องอานชิงเข้าวังหาศพของเซี่ยวเฮาราน แต่ข้าหาทั่ววังก็หาไม่เจอ ซือถูเย่พูด หลีโม่ตกใจพูดว่า เป็นไปไม่ได้ เขาอยู่ในตำหนักซีเวยด้านหน้ามีห้องที่ไม่มีคนอยู่ ตอนข้าเดินไป เขาก็อยู่ด้านใน ใช่ไม่ผิด หรือว่าโดนกำจัดลับๆไปแล้ว ซือถูเย่พูด หลีโม่รู้สึกเสียใจมาก ก่อนหน้านั้นอ๋องอานชิงไปหาก็ไม่มีข่าวคราวอะไรเลย คิดว่าอ๋องอานชิงคงไม่อยากช่วยนาง ไม่คิดว่ากลับเป็นเพราะว่าหาไม่เจอ ถ้าจัดการเสร็จจะจัดการกับศพในวังยังไง ถ้าไม่เอาไปข้างนอกก็คงมัดก้อนหินแล้วถ่วงลงน้ำ รู้ว่าเซี่ยวเฮารานตายแล้ว มีแต่คนในตำหนักอีเฟย คนในตำหนักหมุยเฟยมีแต่อาฟาถูกฆ่าตาย ดังนั้นน่าจะเป็นคนของอีเฟยจัดการศพของเขา ซูชิงเดา หลีโม่ไม่อยากแสดงอาการเสียใจต่อหน้าทุกคน นางถามว่า โรคซอมบี้นี้เกิดจากอะไรกันแน่ ซอมบี้ก็คือซอมบี้ โรคซอมบี้คืออะไรกัน ซูชิงพูด ข้าเคยถามฟาซือว่าโลกนี้มีซอมบี้จริงหรือเปล่า ตอนนี้หลีโม่ตัดเรื่องซอมบี้หรือพวกปีศาจออกไปแล้ว เพราะว่าจิตที่ย้อนเวลามาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแปลกคงจะมีข้ออธิบายบางอย่าง อีกอย่างคนผู้นั้นเคยบอกว่าอนาคตคงจะมีคนสามารถทะลุมิติได้ ก็คือไม่มีทางอธิบายว่าทำไมจิตตะนางถึงทะลุมิติมาอยู่ในร่างอีกคน และบทความทะลุมิติของคนผู้นั้นก็บอกแค่ว่าทะลุมิติไปอนาคต เขาบอกว่าย้อนเวลากลับไปเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเรื่องนี้วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ เช่นนั้นก็คงต้องใช้ความลึกลับมาคาดเดา แต่ว่าแม้จะเป็นเช่นนี้ นางก็ยังรู้สึกว่าซอมบี้คือโรคอย่างหนึ่ง สองคนที่ถูกขังในคุกล่ะ หลีโม่ถาม ตายไปแล้ว ศพถูกเผา ซูชิงตอบ ตายแล้ว ฆ่าตายเหรอ หลีโม่รีบถาม ไม่ใช่ขังในคุกไม่กี่วัน ไม่กินอาหาร ไม่ดื่มน้ำ ออกเสียงแหลมร้องตลอดเวลา ไม่นานก็ตายไป ซูชิงพูด เขาพูดจบ ก็รู้สึกแปลก ซอมบี้คงไม่หิวตายหรอกใช่ไหม หลีโม่มองไปทางซือถูเย่ อาจจะไม่ใช่ซอมบี้หรอก หรือเป็นโรคที่ถูกยาพิษ ขอท่านอ๋องรีบส่งคนไปค้นหาคนแรกที่กัดคนด้วย ถ้าคนที่ถูกเขากัดอีกอาจจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นได้ ซือถูเย่พูด สั่งไปแล้ว แต่คนผู้นี้เหมือนทำตัวคล้ายผู้คนไปหมด นอกเมืองในเมืองก็หาไม่เจอเลย คนผู้นั้นมาจากหมู่บ้านสือโถเหรอ เคยเข้าไปในหมู่บ้านไหม หลีโม่ถาม หมู่บ้านนั้นมีทหารเฝ้าอยู่ตลอด หลีโม่อยากไปสำรวจดูหมู่บ้าน แต่คิดว่าอย่าให้มีเรื่องอีกเลย เพราะยังไงนี่ก็เป็นแค่การเดาของตัวเอง คนผู้นี้อาจจะมีโรคพิษสุนัขบ้า ป่วยตายไปแล้ว แต่ว่าการเดาของตัวเองไม่สามารถทำให้นางสบายใจได้ เพราะถ้ามีอาการพิษสุนัขบ้า สองคนที่โดนกัดก็ตายแล้ว คนแรกทำไมยังไม่ตาย โรคพิษสุนัขบ้าแม้จะเป็นปัจจุบัน ก็ไม่สามารถรักษาได้ คนที่แพร่เชื้อก็ควรจะตายไปแล้ว จื่อเฉินได้ยินพวกเขาพูดคุยกันก็รู้สึกกังวล เขามองซือถูเย่พูดว่า ท่านอ๋อง ถ้ากระหม่อมเสียสติไป ท่านต้องฆ่ากระหม่อมทันที กระหม่อมไม่อยากกลายเป็นซอมบี้ ซือถูเย่พูดอย่างจริงจังว่า อย่าพูดมั่วซั่ว ไม่มีหรอกซอมบี้ ไม่ได้ยินที่เซี่ยวหลีโม่พูดเหรอ นี่คือโรค ถ้าป่วยหรือเป็นโรคก็ต้องมีหมอรักษาได้อยู่แล้ว ใช่ไหม ซือถูเย่หันไปถามหลีโม่ หลีโม่อยากจะบอกว่าโรคบางโรคอาจจะรักษาไม่ได้ แต่ว่าดูสายตาที่หนักแน่นของเขาแล้ว นางกลับพยักหน้าพูดว่า ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเป็นโรคก็ต้องรักษาได้อยู่แล้ว อยู่ตรงหน้าเขา บางครั้งไม่มีความเป็นมืออาชีพ ขนาดความจำกัดทางอารมณ์ยังหายไปเลย จื่อเฉินรู้ว่าทุกคนปลอบใจเขา เขาฝืนยิ้มและพูดว่า หวังว่าจะเป็นโรคนะ เจ้ากังวลอะไรกัน ซูชิงผลักเขาเบาๆ เจ้าก็ไม่แน่ใจเสียหน่อยคนที่กัดเจ้าใช้ซอมบี้ไหม ตัวเขามีกลิ่นเหม็น จื่อเฉินพูดเสียงเบา คนบ้าก็มีกลิ่นตัวกันทั้งนั้น คนบ้าไม่ชอบอาบน้ำยังไงเล่า หลีโม่คิดและพูดกับซือถูเย่ว่า เอาอย่างนี้ ภายใน7 วัน จื่อเฉินต้องอยู่ที่นี่ ตรวจดูอาการ ถ้าเป็นโรคหรือมีพิษ ภายใน7 วัน ส่วนมากก็จะเริ่มมีอาการแล้ว สั่งคนให้ดูแลด้วย ซือถูเย่สั่งซูชิง ซูชิงนั่งลง ข้านั่งเฝ้าตรงนี้เอง จื่อเฉิน ถ้าเจ้าเป็นซอมบี้ คนที่เขาจะกัดคนแรกก็คือข้า ข้ากัดคนไม่เป็น ถ้าข้ากลายเป็นซอมบี้ เจ้าต้องฆ่าข้า จื่อเฉินพูดอีกรอบ ซือถูเย่ดึงมือหลีโม่ออกไปนอกห้อง เจ้าบอกกับข้ามาตรงๆนะ เขาถูกพิษเพราะโดนกัดหรือเหตุผลอื่น หลีโม่ก็ตอบว่า เมื่อกี้ข้าก็บอกแล้ว แผลของเขาดูแล้วเหมือนไม่มีพิษ แต่เพราะข้ายังไม่สามารถแยกพิษออกได้ ทำได้แค่ดูจากอาการด้านนอก เขาเอาสมุนไพรมาวางไว้ที่แผล น่าจะมีพิษสมุนไพรบางชนิด เจ้าคิดว่าไม่มีซอมบี้จริงเหรอ ซือถูเย่ถาม ท่านอ๋องเชื่อเรื่องซอมบี้เหรอ หลีโม่ถามกลับ ซือถูเย่ครุ่นคิดพูดว่า เรื่องปีศาจพวกนี้ ข้า หลีโม่คิดว่าเขาจะบอกว่าไม่เชื่อ แต่กลับพูดสองคำนั้นออกมา เคยเห็น อะไรนะ หลีโม่ตกใจมาก เคยเห็นแล้วเหรอ ซือถูเย่พูดอย่างเรียบๆว่า ไม่ผิด ที่จริงด้านหลังเจ้ามีหญิงชุดแดงมองดูเจ้าอยู่ด้านหลัง หลีโม่ตกใจ รีบหันกลับไปดู ด้านหลังว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย หลอกข้าเหรอ ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก หลีโม่มองค้อนเขาด้วยความโกรธ ตั้งแต่ที่เจ้าหันกลับไปมอง เจ้าก็แพ้แล้ว โง่จริง เขาพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉย ตอนที่157 ภูมิใจเพราะเจ้า หลีโม่เดินตามหลังเขา โกรธจนกัดฟันกรอด หวังซื่อเจิ้งชอบพูดไม่เข้าใจ จากนั้นก็เปลี่ยนเรื่องไม่ให้ใครถามต่อ สิ่งที่รับไม่ได้คือคำพูดของเขาบางคำจริงบางคำปลอม เจ้าไม่มีทางแยกออกได้ ตลบตะแลง พอจัดการเรื่องของจื่อเฉินเสร็จก็ถึงเวลาเกือบเที่ยง เฉินหลิวหลิวเล่นกับพวกข้ารับใช้กว่าครึ่งวัน เหนื่อยแล้วฟุบนอนอยู่บนโต๊ะม้าหินอ่อน ช่วงเวลานี้นางกับเซียวโท่ไม่มีความคืบหน้าเลยยังไม่ได้พูดอะไรกันอีก ความคืบหน้าเดียวคือนางสามารถเห็นเขาได้บ่อยๆ เฉินหลิวหลิวพูดกับหลีโม่ว่า นางจะเข้าไปอยู่ในใจเซียวโท่ช้าๆดังนั้นนางไม่รีบ หลีโม่นับถือในตัวนางจริงๆ คิดว่านางคงจะอดทน2-3 วันไม่ได้พูดกับเซียวโท่ก็จะยอมแพ้ ความอดทนของนางไม่ธรรมดาเลย ลูกคุณหนูธรรมดาคงไม่มีความอดทนเช่นนี้ เฉินหลิวหลิวน่ายกย่อง ความอดทนนี้ถ้าใช้กับที่อื่นคงจะมีความสำเร็จไปครึ่ง ตอนที่พวกนางออกจวนมา ก็เห็นกุ้ยไท่เฟยกลับมาพอดี นางเข้าวังกลับมา ทุกเดือนวันที่1ต้องเข้าวังไปเคารพไทเฮา เมื่อวานไม่ได้ไปเพราะเมื่อวานคนเข้าวังไม่มาก ดังนั้นนางก็เปลี่ยนเป็นวันนี้เข้าวังแทน นี่คือช่วงเวลาที่หลีโม่เห็นกุ้ยไท่เฟยครั้งแรก นางดึงเฉินหลิวหลิวทำความเคารพ เคารพกุ้ยไท่เฟย กุ้ยไท่เฟยยืนตัวตรง มองดูเซี่ยวหลีโม่ สีหน้านางเรียบเฉย สายตาสงบ แต่ความสงบแปลกๆ พ่อเจ้าเชิญข้าให้มาร่วมพิธีงานแต่ง เจ้าช่วยไปบอกพ่อเจ้าหน่อยว่าข้าไม่ค่อยสบาย ก็ไปไม่ได้แล้ว แต่แม้ข้าไม่ไปก็มีของขวัญฝากไปให้ กุ้ยไท่เฟยพูด เพคะ ขอบพระทัยกุ้ยไท่เฟย หลีโม่พูด สำหรับคนที่เคยคิดจะฆ่านาง แม้นางจะเกลียดมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เซี่ยวหลีโม่ กุ้ยไท่เฟยกำลังจะเดินเข้าไปใกล้แต่ก็หยุดและพูดว่า วันนี้ข้าได้ขออนุญาตฮองไทเฮาแล้ว พระราชโองการที่ได้รับราชทานงานแต่ง2 วันคงจะมาถึง หลีโม่อึ้งแต่ก็กลับพูดด้วยความเคารพนอบน้อมว่า ขอบพระทัยฮองไทเฮาเพคะ กุ้ยไท่เฟยยิ้มอย่างเรียบเฉยและพูดว่า ต่อไปเจ้าก็รู้เองว่าควรจะขอบคุณข้าหรือไม่ พูดจบนางก็เดินจากไปทันที เฉินหลิวหลิวพยุงหลีโม่ลุกขึ้นมา พูดด้วยความมึนงงว่า ทำไมต่อไปต้องขอบคุณด้วย เจ้าไม่ได้ขอบคุณนางจากใจจริงหรือว่านางไม่รู้เหรอ หลีโม่ยิ้มพูดว่า ใช่ข้าไม่ได้ขอบคุณนางจากใจจริง นางก็รู้ ทุกคนก็แค่พูดจาเป็นมารยาทเท่านั้น แต่คำพูดของนางคือกำลังเตือนถึงความอันตรายเมื่อแต่งงานไป เฉินหลิวหลิวแม้จะหยาบ แต่ก็รู้มาเยอะ ถ้านางจะจัดการเจ้า พอเจ้าได้เป็นลูกสะใภ้นาง นางคงจะจัดการได้ง่ายกว่านี้ ซือถูเย่ยืนอยู่ทางเดินมองดูทั้งสองคุยกัน กุ้ยไท่เฟยเดินมาข้างเขา และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ตามคำขอเจ้า ข้าเข้าวังไปขอพระราชโองการให้แล้ว ขอบพระทัย ซือถูเย่ยิ้มเล็กน้อย แม้ข้าจะไม่ไปครั้งนี้ แต่ช้าหรือเร็วนางก็จะให้พระราชโองการสั่งจัดงานแต่งอยู่ดี เจ้ารีบร้อนอะไรกัน กุ้ยไท่เฟยพูดอย่างไม่สบอารมณ์ ซือถูเย่ยืนอยู่หน้าราวไม้ ยิ้มมุมปากเล็กน้อย ไม่เหมือนกันครับ นางเป็นลูกสะใภ้ที่ท่านแม่เข้าวังไปขอพระราชโองการคำสั่งมา เสด็จแม่ใหญ่ลงคำสั่งมาให้ท่านฝืนรับไป ใช่ไหมครับ ข้ารู้ว่าเจ้าเกลียดข้า แต่ว่าข้าก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรนางแล้ว ทำไมเจ้าต้องว่าแม่แท้ๆของเจ้าเช่นนี้ด้วย กุ้ยไท่เฟยพูดด้วยความน้อยใจ ซือถูเย่มองดูนางและยิ้ม ท่านแม่พูดอะไรกัน ลูกชายจะเกลียดแม่ตัวเองได้ยังไงกัน นอกจากแม่คนนั้นเคยคิดจะฆ่าลูกตัวเอง แต่ว่านี่ก็เป็นไปไม่ได้หรอก แม่ก็ต้องรักลูกตัวเองอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น เสด็จพ่อรักท่านแม่มาก ยังจำตอนที่แต่งตั้งท่านเป็นกุ้ยเฟยได้ไหม เสด็จพ่อบอกไว้ว่ากริยาอ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาสุภาพเรียบร้อย เป็นต้นแบบของผู้หญิงในแผ่นดินที่ดี กุ้ยไท่เฟยโกรธจนหน้าแดง มองค้อนเขาอย่างโกรธแค้น แต่ว่าพอสักพักก็สงบลง เจ้าอยากพูดอะไรก็พูดเถอะ ข้าไม่อยากรับรู้อะไรแล้ว ซือถูเย่ยิ้มเบาๆ ข้าก็ชอบความหนังหน้าหนาของท่านแม่เช่นนี้เหมือนกัน นางตอบด้วยสีหน้าเย็นชาว่า เจ้าอย่าได้ใจไป ยังไงข้าก็เป็นแม่ของเจ้า แม้ข้าจะไม่ดียังไง พ่อเจ้าปกครองประเทศนี้ด้วยความกตัญญู ถ้าข้ายังอยู่ในตำหนักนี้ เจ้าก็ต้องเคารพดูแลข้าให้ดี ท่านแม่พูดกระไรกัน เป็นลูกชายก็ต้องดูแลแม่ตัวเองอยู่แล้ว ซือถูเย่ยิ้มและหันหลังเดินออกไป ตอนนี้ก็กำลังทำหน้าที่ลูกชายกตัญญูอยู่นี้ไงครับ ใช่สิ ข้าออกคำสั่งไปว่า ไม่มีงานใหญ่อะไรในเมือง อ๋องหนานหวยจะเข้าเมืองไม่ได้ตลอดไป กุ้ยไท่เฟยสติแตกทันที นางถามด้วยน้ำเสียงที่สิ้นหวังว่า เขาเป็นน้องชายแท้ๆของเจ้านะ เจ้าทำเช่นนี้ลงคอได้ยังไง เทียบกับท่านแม่ทำกับข้า ลูกคิดว่าเมตตาเขาที่สุดแล้ว ถ้าข้าใช้วิธีเดียวกับพวกเจ้า วันนี้ท่านแม่ยังได้ยืนคุยกับข้าตรงนี้เหรอ เขาก็คงไม่ได้เป็นอ๋องหนานหวยในแดนหนานโถแล้ว กุ้ยไท่เฟยยิ้มอย่างเย็นชา หันหน้าไปพูดกับซือจูกูกูว่า เจ้าบอกว่าให้ข้ายอมแพ้ เขาก็จะใจอ่อน ดูแล้วเจ้ามองเขาผิดไป ซือจูกูกูพูดเสียงเบาว่า กุ้ยไท่เฟยยังไม่ได้ยอมแพ้เจ้าค่ะ ใช่เหรอ กุ้ยไท่เฟยโกรธจนไม่อยากพูดอะไรอีก วันนี้ข้าเข้าวังไปขอพระราชโองการ เป็นเรื่องที่น่าอับอายยิ่งนัก ก็ไม่นับว่ายอมแพ้งั้นเหรอ ซือจูกูกูส่ายหัวพูดว่า กุ้ยไท่เฟย ขอแค่ในใจท่านยังนับว่าเขาเป็นลูกชายอยู่ ต่อไปก็จะล้างความหลังที่ไม่ดีออกไปได้บ้าง ไม่ต้องแล้ว ข้ากับเขา ความสัมพันธ์แม่ลูกตัดกันตั้งนานแล้ว กุ้ยไท่เฟยพูดจบก็เดินออกไปทันที ซือจูกูกูลังเลสักพักก็เดินตามทางที่ซือถูเย่เดินไปทันที ท่านอ๋องช้าก่อน ซือถูเย่หันกลับไป กูกูมีเรื่องอะไร ซือจูกูกูพูดเสียงเบาว่า ท่านอ๋องของข้า กุ้ยไท่เฟยรู้ว่าทำผิดแล้ว ท่าน ซือจูกูกูพูดไม่ออก เพราะนางดูแล้วก็เป็นการฝืนมาก แต่ว่านางก็หวังว่าเรื่องจะไม่เป็นไปตามที่ตัวเองคิดไว้ ซือถูเย่มองซือจูกูกูอยู่นาน กูกูปีนี้เหมือนจะอายุ50กว่าแล้วนะ 60แล้วล่ะ ซือจูกูกูยิ้มแห้งและพูดว่า ผมก็ขาวทั้งหัวแล้ว ตอนนี้แค่ย้อมเป็นสีดำน่ะ กูกูอายุมากแล้ว น่าจะกลับบ้านเกิดได้แล้ว ซือถูเย่พูด ซือจูกูกูส่ายหัวพูดว่า บ่าวไม่เคยออกห่างจากกุ้ยไท่เฟยเลย ชินกับการที่มีนางข้างตัวแล้ว คนก็ต้องเรียนรู้การเปลี่ยนแปลง ซือจูกูกูสีหน้าเรียบเฉย นางเคยคิดจะออกไปหลายครั้งแล้ว แต่ว่านางไม่อยากปล่อยไปจริงๆ นางติดตามคุณหนูมาทั้งชีวิต เข้าวังเป็นข้ารับใช้ตั้งแต่เด็ก พอฮ่องเต้องค์ก่อนสวรรคตก็ได้เข้าวัง ทั้งชีวิตนี้ยาวนานมาก แต่พอวันนี้นึกย้อนกลับไปดูแล้ว เวลาก็กลับผ่านไปอย่างรวดเร็ว นางส่ายหน้าพูดว่า ไม่แล้วเพคะ บ่าวก็ตายอยู่ในตำหนักดีกว่า นางไม่คิดว่าบางคำพูดก็เหมือนคำที่ทำนายไว้ล่วงหน้า นางคุกเข่าลง กูกูทั้งชีวิตนี้ไม่เคยขอร้องท่านอ๋องเลย แต่ว่าครั้งนี้กูกูขอละ คิดเสียว่านางเป็นแม่ของท่าน ไม่ว่านางจะทำอะไร ก็อย่าทำร้ายถึงชีวิตนางเลย กูกูขอละ นางคิดจะทำอะไรอีก ซือถูเย่เหมือนดูออกว่าซือจูกูกูมีอะไรบางอย่าง ไม่มีเพคะ ไม่มีอะไร ซือจูกูกูยิ้มแห้ง ท่านอ๋องรักษาตัวดีๆนะเพคะ นางลุกขึ้นมา มองดูซือถูเย่ที่ตอนนี้ที่มีอำนาจใหญ่โตนึกถึงตอนที่เขายังเด็ก เขาก็ชอบเล่นกับนาง นึกถึงตอนที่เขาเกิดมา หน้าตาบูบี้ ชีวิตน้อยๆที่อยู่ในอ้อมกอดนางตอนนั้น วันนี้กลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว โตเป็นคนที่นางคิดไว้ ทั้งชีวิตของกูกู ภูมิใจกับเจ้าจริงๆ ซือจูกูกูพูดจบมองดูเขาด้วยสายตาที่อ่อนโยน จากนั้นก็หันหลังเดินออกไป